ครับผมสวัสดีนะผมวันนี้อยู่กับป๊อปวีล็องนะผมวันนี้เรามากันที่ตลาดน้ำคลองถมบ้านดู่นะผมก็ที่จอดรถนะผมก็จะอยู่ติดถนนแบบนี้เลยนะผมไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์หรือว่าที่จอดรถยนต์นะผมก็ติดแบบนี้เลย ตลาดนัดคลองถมนะผมบ้านดู่เนี่ยจะอยู่ข้างตรง อนามัยบ้านดู่เลยนะผมโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูบรรยากาศ คร่าวๆกันนะผมว่า ใหญ่แค่ไหนหรือว่ามีอะไรขายบ้านมีของแปลกอะไรขายบ้านแบบนี้นะผมโอเคตอนนี้6 โมงแล้วนะผมก็คือคนเริ่มเยอะแล้วนะผมอ่ะเดี๋ยวเรา เดินเข้าไปดูบรรยากาศ ตลาดนัดคลองถมบ้านดู่ทุกวันจันทร์ในจุดนี้นะครับผมมา นี่ฮะ ก่อนเข้าก็แอลกอฮอล์ครับผมอ่ะ บรรยากาศก็อย่างที่เห็นได้เลยนะฮะ <laughs> คนเยอะนะ ไหน ทางด้านซ้ายของกินนะผมทางด้านขวาก็ของใช้ อย่างเช่นเคยครับผมกะละแมของเราลงเกือบทุกคลองถมนะผมนี่ฮะ กะละแมของเราครับผม กะละแมแสนล่านะครับผมก็เรามีสินค้าทั้งแบบสต็อก สินค้าและไม่สต็อกสินค้านะผมสนใจเป็นตัวแทนยังไงก็ ทักไปได้ที่เพจกะละแมแสนล่านี้เลยนะฮะนี่ครับผมโอเคไป เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ต่อกันเลยนะฮะ วันนี้ที่ผมจะซื้อก็คือ ไม่รู้มีหรือเปล่านะเดี๋ยวจะลองหาซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้นกินแล้วกัน <laughs> ไขมันเยอะๆหน่อย นี่ฮะ ตอนนี้ก็หมดโซนของกินแล้วนะผมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะเดินอ้อมแล้วกลับมาในโซนของของกินเนาะ นี่น่าจะสิ้นสุดน่าจะสุดแล้วนะผมตอนนี้ก็ เดี๋ยวเรา อุ้ยทางนี้ก็มีทางเข้าด้วยนะ นี่ที่จอดรถที่จอดมอเตอร์ไซค์ นะฮะโอเค เสื้อผ้าในเพียบเลยนะรองเท้าวันไหนนี่ อันนี้ขนาดผม <laughs> เดินเร็วสุดแล้วนะ มาตอนนี้ เดินเป็น วงกลมหรือว่าตัวยูเรียบร้อยแล้วโอ้โหท่านนี้ย้อนแสงนิดหน่อยนะฮะ <laughs> ย้อนแสงก็ผมพาที่ยังไม่ตกก็เลย อาจจะมืดๆหน่อยนะ โอ้เห็นกันไหมฮะ
ถ่ายให้มันมัว
โอ้โหพี่น้องฮะ ท่านนี้ฟันเป็นชิวๆนะผมแล้วติดฟิล์ม60 ถึง 100 บาทเลยนะ โอ้แว่นตา สายตาสั้นก็มีนะฮะ ทางด้านขวาโอ้ตอนนี้เราถึงโซนของกินแล้วนะ
ข้อหนึ่ง
ชูชิผัดไทยข้าวเหนียวมะม่วงเพียบเลย ไม่มีนะฮะ หมูปิ้งของเราครับผม นี่เราเดินเร็วสุดแล้วนะผมก็ หัดอุ้ยนี่ไง มา
คะ
เจอนี่แล้วนะฮะ
แกงมีค่ะ
ไม้เท่าไหร่ฮะ
อันไหนคะ
นี่ฮะ
ขาไม้10 บาทค่ะ
เอา วันนี้เยอะมากเลยนะ
สุกไก่ไม้15 3ไม้ 40ค่ะ
อ๋อ ก็ว่าอยู่
หนังไก่ 10 บาท แล้วก็หมูแล้วก็หมู10 บาท
ครับผม
เนื้อวัวบนเตานะคะ
ไม่มีข้าวเหนียวอ๋อข้าวเหนียวมี
ข้าวเหนียวมีค่ะ ข้าวเหนียว10 บาท
เดี๋ยวเราเอามันๆหน่อยแล้วกัน
คอลลาเจน
30 40 50 บาทข้าวเหนียวอีกห่อหนึ่งครับผม
ได้ค่ะข้าวเหนียวหนึ่งเป็น60ค่ะ
ครับผม คิดว่าไม่มีซะแล้วแต่หาจนเจอ
ค่ะไก่ใช่
<laughs> มีร้านเดียวนะเดินหมดละ
ค่ะ ช่วงนี้แม่ค้ามีน้อยค่ะ
อ๋อครับ
ช่วงก่อนก็จะมีอีกร้านหนึ่ง ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับโอเคครับผม ก็คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะฮะผมก็นี่ไง โอเค เมื่อกี้ทางที่เราเดินเข้ามาอยู่ทางนู้นนะฮะผมอันนี้ เราสามารถเป็นทางเข้าทางออกทางไหนก็ได้ครับผมแล้วแต่เราสะดวกเลยนะ โอเคครับผมนี่ครับ ติดแบบนี้เลยข้างอนามัยจะอยู่ทางนี้นะข้างอนามัยจะอยู่ทางนี้ครับผมก็ บรรยากาศอย่างที่เห็นนี่เลยนะผมโอเค ก็จะประมาณนี้นะผมใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมไปด้วยผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับสวัสดีครับ